เวียดนามก็ร่างมาพี่น้องก็ร่างเขามาเอาไปมาส่วนพ่อป้าเป็นผู้เอาไปลอตเตอรี่บันเงินกันเลยผมเสียบ่เสียเลยแล้วเสียอย่างยังโดนเบียดก็ร่างเขามาพี่น้องรอดตายมาบ้าน้อนมือเราสตัดโคกระเบอร์ทางอันบ้านรักเช็ดพี่น้องเวียดนามเห็นบ่อกร่างเขามาเลยชีได้ร้ายไปในเบอร์นี้ก็เบื้องน้ำกันพี่น้อง โอยเวียดมาสื่อต้นฟุกนัดสื่อตลอดเลยพี่น้องจวงหนีราคางัวกับเขาเจาทาซาสบทามในหอยเมึงกบว่าราคากับาขายับหลายอยู่ด้พี่นอ้องฮะ <laughs> <laughs> ว่าได้หลายพี่น้องหูวนี้ เวียดนามได้ค wow. hey hey ่อยบาหลายอ้าวสายนอนพ่ออีกแล้ววะนี่ได้ค่อยบาหลายวานเลยถ้าจะได้เวียดนามได้บาหลายตัว้โเวียดนามก็ได้หลายอยอ่เหมือนยาบ้าบ่อยได้พี่หลักมันมีค่อยเข้ามาอยู่กําลังกลังเที่ยงขึ้นอยู่เนี่ย จะเสาแลยก็จะเจ้าแลโอ้มาแล้วังนี่มันเวียดนามกแลงเอาขึ้นค่อยมีของค่อยทั้งหมในรเมตามันอยู่มอมันสูไ้สูระลมเนาะรถเป็นไรมือได้บ่าอะไรเวียดพิษ่ายรถแล้วได้บ้่เต็มพี่น้องได้ทั้งมทั้งค่ยบ่เต็มรถบ่เต็มก็สื้อคือเเ่า ปิดถ่ายแล้วมันซูออกแล้วบอลเต็มแล้วพี่น้องวันบ,บ่าร้ายดอกได้บ่เต็มเป็นไรเ<อ>พอบะว่างอว่าไายนัดนี่ก็ได้คือเก่าอยู่ขงง้างเงาะข้างไฟก็เต็มเกือบเต็มชิบหลอดแล้วเขา,าเขาจะสิไปช่วยเขาเขาจะสิออกไปแล้วพี่น้องเสียงสตาร์ทรถบึ้มๆแล้ว อย่าบอกแล้วอย่าบอกแล้วขเขาจะเร็วแล้วเร็วถึเมื่อแล้วลาเซนฟาร<ำ>์มน้ำสำหรับพี่น้องในหอยนะครับที่ขายวลาคอ <ไป S 3> ยนะครับขายควายขายวัวนะครับไปเว<ห>ียดนามไประบบ้านที่งานเวียดนามใหญ่นะครับเวียดนามใหญ่มารับเงินได้นะครับไปไปไปมารับเงินได้นะครับเสียละจ่ายแล้วกูอาออกไปแล้วก็ไกลเงินแล้ว บ่หลายบ่ได้บ่หลายไปแล้วเวียดนามไปแล้วยังจะจ่ายเงินที่ขายให้เวียดนามน้อยเวียดนามใหญ่นะครับเต่อมารับเงินเวียดนามงพรขึ้นรถแล้วควายขึ้นรถแล้วเด้อจังไดนจ่ายเงินพี่น้องเวียดสังสงสัยยังไม่ได้จ่ายนะครับเวียดสังครับเวียดจ่ายเงินอีกโอ้วิกนาวิกนาเฮ็ดโต้ให้เพิ่นบ้างเฮ็ดโต้เงีเลยเงินบ้าง โอ้ยโตกว่โตหน่อยพอนเปนเฮ็ดโต้ย่าวสุดมาพิ่เราวิ่นานนั่นเป็นว่าวิ่นาเพ่อเจโตใจเงินไห่พ่อใจเงินโตน่อยพอดไปรอเชิญนะครับตามคิวนะครับเขารับเงินตามคิวนะครับรับเงินตามคิวรับเงินตามคิวครับใจเย็นๆครับได้ทุกคนนะครับได้กลับทุกคนครับวันนี้นะครับตามคิวครับ